ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดชื่อตอนว่าเส้นทางสวรรค์หมัดทะลวงสวรรค์ หนึ่งเดือนผ่านไปในพริบตาในช่วงเวลาที่ผ่านมามันเต็มไปด้วยการฝึกฝนแบบที่ไม่หยุดพักของฮั่นหลางและการฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งนี้ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆราวกับไม่มีสิ้นสุดไม่ข้าต้องหาทางให้ฮั่นหลางได้หยุดพักบ้างการทำงานหนักเป็นสิ่งที่ดีแต่ฮั่นหลางดูเหมือนว่าจะใช้เวลามากเกินไปกับการฝึกฝนผู้เล่นยามค่ำคืนพลันลดเสียงของเขาลงและบอกเมื่อเขากลับไปที่บ้านของต้นกำเนิดและจุดหมายอีกครั้งผู้เล่นยามค่ำคืนรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเขากลายเป็นแอปเปิลและฮั่นหลางเป็นเครื่องคั้นน้ำผลไม้เมื่อโยนผู้เล่นยามค่ำคืนเข้าไปในเครื่องคั้นน้ำผลไม้มันก็จะคั้นออกมาจนเหลือแต่กากอาหารทั้งหมดและนั่นเป็นวิธีการที่ฮั่นหลางใช้บีบเอาความรู้ทางเภสัชวิทยาที่เขาสามารถเรียนรู้ได้ออกมาทั้งหมดจากผู้เล่นยามค่ำคืนต้นกำเนิดและจุดหมายพยักหน้าอย่างเห็นด้วยกับคำพูดของผู้เล่นยามค่ำคืนพวกเขาต้องการจะหาหนทางที่เบี่ยงเบนความสนใจของฮั่นหลางไม่อย่างนั้นถ้าฮั่นหลางยังคงเอาแต่เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่นี่อย่างเข้มข้นไม่ช้าก็เร็วร่างกายของเขาจะต้องพังลงแม้ว่าร่างกายของเขาจะไม่พังเขาก็อาจจะประสบปัญหาทางจิตถาวรบางอย่างเราจะต้องทำให้ฮั่นหลางได้พบกับอู้หวินเขาสนใจมากในเรื่องสัตว์อสูรมืดผสมต้นกำเนิดและจุดหมายพยักหน้าอย่างไม่ลังเลและตามมาด้วยการถอนหายใจเขาพูดออกมาว่าข้าก็เดาว่านั่นคงจะเป็นวิธีเดียวเท่านั้นเมื่อตอนที่ต้นกำเนิดและจุดหมายและผู้เล่นยามค่ำคืนกำลังพูดกันอยู่ฮั่นหลางก็นั่งขัดสมาธิอยู่ในห้องเพื่อฝึกสมาธิด้วยการฝึกที่เข้มข้นและเป็นพิเศษตลอดทั้งเดือนฮั่นหลางจึงประสบความสำเร็จอย่างมากแม้ว่าเขาจะสามารถใช้หมัดทะลวงสวรรค์ได้ในระดับที่สมบูรณ์แบบแต่เขาก็ยังไม่สามารถเข้าถึงระดับการรู้แจ้งของเต๋าได้หมัดทะลวงสวรรค์กลายเป็นดวงท่าที่คมและแม่นยำในการลงมือของฮั่นหลางแต่ตามที่ต้นกำเนิดและจุดหมายได้กล่าวเอาไว้หมัดทะลวงสวรรค์ของฮั่นหลางมีทักษะพลังและมุมโจมตีที่ดีแต่ก็ยังขาดในเรื่องจิตวิญญาณที่ดีเพียงแค่ฮั่นหลางยังคงต้องทำความเข้าใจที่แท้จริงในเส้นทางเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพในการระเบิดอย่างเต็มรูปแบบของการเคลื่อนไหวในรูปแบบนี้หมัดทะลวงสวรรค์หมัดทะลวงสวรรค์ฮั่นหลางบ่นพึมพำกับตัวเองในขณะที่เขากำลังครุ่นคิดในตอนนี้ฮั่นหลางรู้สึกอัดแน่นมากเขาเข้าใกล้มากแต่ก็ยังไม่มากพอที่จะสามารถเข้าถึงดินแดนของเต๋าได้ทันใดนั้นฮั่นหลางก็รู้สึกกังวลมันเป็นไปได้ไหมการทะลวงสวรรค์ไม่ได้หมายถึงการเจาะทะลวงท้องฟ้าแต่มันคือการทำให้ป่นปี้หรือว่ากลวงสวรรค์หมายถึงความกลวงและว่างเปล่างั้นหรือเมื่อฮั่นหลางคิดเกี่ยวกับความหมายของคำว่ากลวงเขาก็เริ่มรู้สึกถึงพลังอีกครั้งและความคิดของเขาก็ค่อยๆออกมาฮั่นหลางคิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างหมัดทะลวงสวรรค์และกลวงถ้ามันกลวงแล้วเราจะโจมตีออกไปได้อย่างไร บางครั้งคนเราก็เป็นเช่นนี้ ขณะที่สามารถแก้ปัญหาที่ทำให้หนักใจเป็นเวลานานได้ ความคิดต่อๆมาก็ผุดออกมาราวกับน้ำในฤดูใบไม้ผลิและมันก็ไม่สามารถแม้แต่จะหยุดได้ การโจมตีทะลวงสวรรค์ การโจมตีกลวง สวรรค์คือกลวง มันกลวงทั้งหมด ทันใดนั้น ฮันหลางก็กระโดดขึ้นมาจากบนพื้น กำปั้นขวาของเขา ตอนแรกมันอยู่ด้านล่าง ทันใดนั้น มันก็ระเบิดขึ้นไปบนท้องฟ้า บุ่ม หมัดที่ดูกลวงไร้ซึ่งอำนาจใดๆ จริงๆแล้วมันมีผลกระทบที่ไม่น่าเชื่อ พลังของกำปั้นทะลวงฟ้า มันตรงขึ้นไปบนสวรรค์ ปัง ทันใดนั้น เมื่อเงยหน้าขึ้นมองออกไปด้านบน หลังคาของห้องฝึกซ้อมก็ปรากฏรูกลมๆ ราวกับว่ามันถูกเจาะด้วยเลเซอร์ พลังของกำปั้นยังคงไม่หยุดแค่นั้น หลังจากที่มันพุ่งทะลุออกไปจากห้องฝึก มันยังคงระเบิดผ่านเพดานและชั้นของอาคาร ในที่สุดก็เจาะผ่านด้านบนของปราสาท และก็โจมตีขึ้นไปบนท้องฟ้า สำเร็จแล้ว ข้าทำได้ หมัดทะลวงสวรรค์ มันเหมือนกับการต้มเบียร์ในความว่างเปล่า เป็นการแสวงหาความก้าวหน้า ระหว่างการเคลื่อนไหวและความสงบนิ่ง ฮันหลางหัวเราะออกมาเสียงดัง ในห้องฝึกฝนและตะโกนออกมา ผู้เล่นยามค่ำคืนและต้นกำเนิดและจุดหมาย ที่เพิ่งกระซิบคุยกันเมื่อครู่ ต่างก็รู้สึกตกใจจากแรงกดดันในครั้งนี้ จากนั้นพวกเขาก็มองไปที่ห้องฝึกซ้อมอีกครั้ง ทั้งสองคนก็ตกใจ ฮันหลางเข้าใจเส้นทางแห่งสวรรค์ ต้นกำเนิดและจุดหมาย แทบอยากจะไม่เชื่อสายตาของตนเอง หากฮันหลางไม่สามารถเข้าใจเส้นทางแห่งสวรรค์ ซึ่งเป็นการโจมตีของปีศาจที่มีความรุนแรงมากที่สุด ผลของการต่อยหมัดออกไปแบบธรรมดา มันจะให้ผลอย่างนี้ได้อย่างไร เมื่อมองออกไปบนชั้นหลังคาที่ทะลุออกไปอย่างชัดเจน ต้นกำเนิดและจุดหมายรู้ดีว่า แม้ว่าเขาจะใช้การเคลื่อนไหวในแบบเดียวกันกับฮั่นหลาง ผลกระทบก็อาจจะไม่ได้ดีไปกว่าของฮั่นหลาง ผู้เล่นยามค่ำคืน ตบไหล่ของต้นกำเนิดและจุดหมายด้วยความตื่นเต้น หนึ่งเดือนและเจ็ดวันเต็ม หนึ่งเดือนกับเจ็ดวัน ฮั่นหลางก็เข้าถึงเส้นทางแห่งสวรรค์จากทั้งหมดหกเส้นทาง และสำหรับตะเกียอย่างเจ้าที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะคนหนึ่งของรุ่น ยังต้องใช้เวลาถึงสิบแปดเดือน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความสามารถของฮั่นหลางนั้นดีกว่าเจ้ามาก ว่าแต่ว่านักเรียนของอาจารย์เจ้า ใครที่สามารถเรียนรู้เส้นทางนี้ได้เร็วที่สุด ถ้าเขาเทียบกับฮั่นหลาง มันเป็นไปได้อย่างไร ต้นกำเนิดและจุดหมายกลืนน้ำลาย ก่อนจะพูดออกมาเบาๆว่า ข้า อะไรนะ ผู้เล่นยามค่ำคืนตกตะลึง เขาตกใจอีกครั้งจริงๆ เส้นทางแห่งสวรรค์ พลังของหมัดทะลวงสวรรค์ แข็งแกร่งมาก จนสามารถทำลายปราสาทของต้นกำเนิดและจุดหมายได้ ดังนั้นฮั่นหลางจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องไปที่สนาม เพื่อจะฝึกซ้อมซ้ำไปซ้ำมา เพื่อรวบรวมสิ่งที่เขาเพิ่งประสบความสำเร็จ ต้นกำเนิดและจุดหมายและผู้เล่นยามค่ำคืน ยืนอยู่ด้านข้าง และเฝ้าดู พวกเขาเพิ่งเห็นหมัดทะลวงสวรรค์ของฮั่นหลางที่แข็งแกร่งขึ้น มันแข็งแกร่งขึ้นในทุกครั้งที่ได้เห็น เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าฮั่นหลางเพิ่มความตั้งใจของเขาเข้าไปในการโจมตี แม้ว่าเขาจะได้เรียนรู้หมัดทะลวงสวรรค์เหมือนอย่างต้นกำเนิดและจุดหมาย แต่ก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่อยู่ ช่องว่างของพลังที่รุนแรง การทะลวงครั้งนี้ของฮั่นหลางเต็มไปด้วยความโกรธ การโจมตีทุกครั้งเป็นเหมือนกับเสียงฟ้าร้องที่สามารถฉีกทุกอย่างบนพื้นปฐพีทำให้เกิดเสียงและการทำลายล้างอย่างมหาศาล รู้สึกว่ามันแทบจะเป็นความเชี่ยวชาญ ต้นกำเนิดและจุดหมายเรียกฮั่นหลางไปด้านข้าง ฮั่นหลางบอกด้วยความจริงว่า อาจารย์ เราควรจะเริ่มเรียนรู้เส้นทางที่สอง เส้นทางปฐพี หมัดเทพเจ้าทะลวงปฐพี ต้นกำเนิดและจุดหมายโบกมือให้กับเขา ไม่ต้องรีบร้อน เจ้าเพิ่งจะได้เรียนรู้เส้นทางแรก มันจะดีกว่า ถ้าเจ้าจะเสริมสิ่งที่เจ้าได้เรียนรู้มาอีกสักเล็กน้อย โดยทั่วไปแล้ว เส้นทาง ไม่ ข้าหมายถึง หมัดทลายดาว เป็นทักษะที่จะไม่มีการเคลื่อนไหวแบบที่คงที่ อีกทั้งยังประกอบไปด้วยการเคลื่อนไหว และท่วงท่าที่ยอดเยี่ยมทั้งหกท่า แต่ละท่าก็เหมือนกับการก้าวเดินของยักษ์ ซึ่งอยู่เหนือกว่าคนอื่นๆ ความยากลำบากของมันก็เพิ่มมากขึ้นอย่างมาก ทีละก้าว ทีละก้าว เจ้าเพิ่งจะได้เรียนรู้ถึงความสามารถในขั้นแรกสุด เจ้าก็ยังไม่ต้องรู้สึกภาคภูมิใจมากนัก ความยากลำบากของหมัดเทพเจ้าทะลวงปฐพีนั้น มันยากกว่าหมัดทะลวงสวรรค์หลายเท่า มันอาจจะทำให้เจ้าต้องหมดความอดทนในอนาคต นอกจากนี้ข้าได้พูดคุยกับตาเฒ่าดำ ไม่ใช่ว่าเจ้าต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับอสูรมืดผสมหรอกงั้นหรือ เราตัดสินใจแล้วว่าจะพาเจ้าไปเยี่ยมเพื่อนของพวกเราสักสองสามวัน ชื่อของเขาคืออู้หวิน กรงเล็บปฐพีที่เจ้าใช้ก่อนหน้านี้ก็เป็นฝีมือของเขา ฮันหลางลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เขาจะพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นเช่นนั้นมันก็เยี่ยมมากจริงๆ ข้ามีคำถามมากมาย จะถามอาจารย์อู้หวิน หลังจากที่กรงเล็บปฐพีได้ตายลง มันได้ทิ้งก้อนหินสีดำและมีลายสลักทองคำเอาไว้ ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไร ต้นกำเนิดและจุดหมายขมวดคิ้วและพูดออกมาว่า เจ้าไม่จำเป็นจะต้องเรียกทุกคนว่าอาจารย์ เขายังไม่ได้ตกลงที่จะรับเจ้าเป็นนักเรียนของเขาเสียหน่อย ฮันหลางยิ้มและพูดออกมา ข้าเคยชินกับมัน บนโลกของพวกเรา ผู้สูงอายุที่นับถือใดๆ พวกเราก็มักจะเรียกเขาว่า อาจารย์ ไม่ว่าเราจะอยู่ในความสัมพันธ์ ระหว่างนักเรียนและอาจารย์ก็ดี แม้ในช่วงแรกที่พวกเราพบกัน ข้าก็เรียกท่านว่าอาจารย์ เป็นอะไรที่แปลกจริงๆ เอาเถอะ บ้านของอู้หวินอยู่ไม่ไกลนัก เราจะไปกันในตอนนี้เลย แต่ข้าต้องเตือนเจ้าเอาไว้ก่อน อู้หวิน เป็นคนที่ชื่นชอบสัตว์ร้าย เขามักจะมีสัตว์ประหลาดแปลกๆ อยู่ในบ้านของเขา ดังนั้นอย่าได้ยุ่งกับทุกสิ่งที่เจ้าเห็น สามคนนี้ใช้กระสวยอวกาศขนาดเล็ก บินขึ้นไปบนภูเขา บ้านของต้นกำเนิดและจุดหมายและอู้เหวิน อยู่ไม่ไกลกันมากนัก ต้นกำเนิดและจุดหมาย อาศัยอยู่แถบชายป่าตามลำพัง ห่างจากหมู่บ้านออกมา แต่บ้านของอู้เหวินตั้งอยู่ในใจกลางของป่า ยานอวกาศใช้เวลาบินนานพอสมควร ที่ยอดภูเขายักษ์ ยานอวกาศได้ล่อนลงจอด หันหลังลงมาจากเรือเหาะ บนภูเขามีสิ่งก่อสร้างที่ดูเรียบง่าย ด้านหน้าของเขาเป็นป่าทึบที่มีถ้ำซ่อนอยู่ ก่อนที่ฮั่นหลางและคนอื่นๆจะก้าวออกไปนั้น หมาป่ากลายพันธุ์ฝูงหนึ่งก็พากันพุ่งเข้ามา พวกมันมีหกขาสองหัว ร่างกายของพวกมันดูแข็งแกร่งมาก พวกมันจ้องไปที่ฮั่นหลางและผู้เล่นยามค่ำคืน พร้อมกับต้นกำเนิดและจุดหมาย ด้วยดวงตาสีเขียวจางของพวกมัน ไปบอกกับพวกนายของเจ้า พวกเรามาเยี่ยม ดูเหมือนว่าเจ้าพวกหมาป่าจะเข้าใจในคำพูดของต้นกำเนิดและจุดหมาย พวกมันพลันวิ่งเข้าไปในถ้ำและร้องคำรามออกมาสองสามครั้ง นี่เป็นสัตว์เลี้ยงของอู้หวิน พวกมันจะไม่ทำร้ายพวกเรา ผู้เล่นยามค่ำคืนชี้ไปยังถ้ำดังกล่าว แต่สำหรับคนนอก สัตว์อสูรผสมเหล่านี้มันจะไม่ใจดีด้วย มันจะไม่มีการเตือนใดๆ ในรัศมีหนึ่งร้อยไมล์ ไม่เพียงแต่หนูตัวเล็กๆ พวกมันก็หาพบ สัตว์อสูรมืดผสม หรือว่าสัตว์สังเคราะห์ พวกมันถูกผลิตขึ้นในลักษณะที่คล้ายคลึงกับสัตว์อสูรมืด เทคโนโลยีสำคัญที่สุดในการใช้สังเคราะห์สัตว์อสูรเป็นแบบเทคโนโลยีที่อารยธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ใช้เพื่อสร้างสัตว์อสูรมืด เพียงแต่อารยธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์หมกมุ่นอยู่กับการเพิ่มสถิติที่ไม่เหมาะสมของสัตว์อสูรมืดให้ถึงจุดสูงสุด แต่อสูรมืดผสมที่สร้างโดยมนุษย์ นอกจากสถิติที่ไม่เหมาะสม ผู้ผลิตยังต้องนึกถึงว่าสัตว์อสูรเหล่านั้นสามารถจะควบคุมได้หรือไม่ ถ้าสัตว์อสูรพวกนั้นเกเรและกัดเจ้านายของพวกมัน มันก็จะแย่เป็นอย่างมาก ดังนั้นอสูรมืดผสมที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ มักจะอ่อนแอกว่าสัตว์อสูรมืด แต่พวกมันก็เชื่อฟังมากกว่า ฮันหลางและอาจารย์ของเขาทั้งสองคนพลันเดินเข้าไปในถ้ำ หมาป่าสองหัวพลันลุกขึ้นในทันที และใช้กรงเล็บของพวกมัน เพื่อยกเบรกไฟฟ้าและเปิดไฟในถ้ำขึ้น ผู้เล่นยามค่ำคืนค่อนข้างภูมิใจก่อนที่เขาจะพูดออกไปว่า การศึกษาของอู้หวินที่เกี่ยวข้องกับสัตว์อสูรมืดผสม เป็นเรื่องยากมากที่จะหาใครเทียบได้ สัตว์อสูรมืดผสมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ถูกสร้างขึ้นมาจากมือของเขา แม้แต่ถ้ำแห่งนี้ก็ยังถูกขุดขึ้นมาโดยฝีมือของสัตว์อสูรมืดผสมที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขา เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ ราชาแห่งการกำเนิดของสัตว์ แม้ว่าเฒ่าประหลาดต้นกำเนิดและจุดหมายจะต่อสู้ ก็อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอู้หวินก็ได้ เพราะไม่ว่าเฒ่าประหลาดจะมีพลังมากแค่ไหน เขาก็เป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่ง แต่อู้หวินเขามีกองทัพสัตว์อสูรมืด ฮันหลางมองออกไปอย่างระมัดระวังที่บันไดและผนังภายในถ้ำที่ดูเรียบร้อยและไม่มีข้อบกพร่องใดๆ โครงสร้างรูปทรงที่สมบูรณ์แบบเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยสัตว์อสูรมืดผสมภายใต้คำสั่งของอู้หวิน เห็นได้ชัดว่าเขาสามารถควบคุมสัตว์อสูรมืดผสมของเขาได้มากแค่ไหน แมงมุมที่เป็นสัตว์อสูรมืดผสมมากมายอยู่ที่ด้านบนของถ้ำ พวกมันเป็นแมงมุมสีดำ แต่มีปากเหมือนกับหมาป่า ฟันแหลมคม ถ้ามีคนจรจัดหลงเข้ามาภายในถ้ำ น่ากลัวว่าพวกเขาจะต้องตายโดยแมงมุมเหล่านี้ เมื่อเดินเข้าไป ฮันหลางก็เห็นเหล่าแมงมุมใช้กรงเล็บเกี่ยวเศษผ้าทำความสะอาดอยู่บนพื้น ทีละเล็กทีละน้อย เมื่อพวกมันเห็นฮันหลางและอีกสองคนมา แมงมุมทั้งหมดก็แยกออกไปทางซ้ายและขวา รอให้ฮันหลางและคนอื่นๆเดินผ่านไป และจากนั้นพวกมันก็กลับมาทำความสะอาดดังเดิม ด้านหน้าเป็นประตูกั้น เมื่อฮันหลางและคนอื่นๆเดินเข้าไป แมงมุมตัวใหญ่ก็กระโดดออกมาจากด้านข้าง มันมีขนาดใหญ่พอๆกับห้าหรือหกคน ยืนเรียงกัน แขนของมันเหมือนกับแขนของหมี มีกรงเล็บแหลมคม แมงมุมที่ติดอาวุธแหลมคม ขวาโซ่โลหะเอาไว้ด้านข้าง จากนั้นมันก็ดึงรั้วประตูขึ้น เพื่อให้ฮันหลาง ต้นกำเนิดและจุดหมาย และผู้เล่นยามค่ำคืน เดินลงไปด้านล่าง หลังจากที่เดินเข้าไปในห้องโถงแล้ว ฮันหลางรู้สึกตกใจในทันทีกับสิ่งที่เขาได้เห็น และดวงตาของเขาก็ได้เปล่งประกายเจิดจ้าออกมาในทันที